มา สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้จะเจอกันอีกช่วงหนึ่งของรายการ Taweekit Live นะครับนะเดี๋ยวผมหาแสงมาก่อนหน้าผมจะได้ใสขึ้น <laughs> ผมไปดูแสงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงนี้นะครับนาว เกริ่นนำก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ช่วงเวลาสักเอ่ออันนี้สี่โมงแล้วใช่ไหม <laughs> สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการงาน พาณิชย์ชวนซื้อของดีถิ่นอีสานนะครับเริ่มรายการวันนี้วันแรกผมใครที่ดูไลฟ์สดก่อนหน้านี้ผมพาไปชมพาไปทัวร์พื้นที่ต่างๆที่อยู่ในบริเวณงานทั้งหมดคุณลูกค้าแบบ <laughs> คือทั้งชมทั้งชิมแบบโอ้สุดๆสินค้าเยอะแยะมากมายให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหาคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมนะครับมาเที่ยวงานใน วันนี้มันจะมีวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะฮะถึงวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมีอยู่ห้าวันด้วยกันฉะนั้นห้าวันเนี่ยอย่าพลาดแล้วกันแต่ละวันเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมเต็มที่เลยกับบนเวทีตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่อยู่ที่บริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้ด้านหน้าเวทีก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งซิกไปด้านหน้าเวทีแล้วคุณผู้ชมก็จะชมกิจกรรมอย่างดีเดี๋ยวจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไร แสดงสดๆให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันแล้วก็หลังจากที่พิธีการเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเดินชมตามบูธต่างๆเหมือนที่ผมพาคุณผู้ชมชมตามบูธต่างๆอย่าลืมนะครับมาช็อปมาชิมมาชมมาเที่ยวสนุกให้เต็มที่ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์กับงาน พาณิชย์ชวนซื้อของดีถิ่นอีสานนะครับ at ทวีกิจด้วยมี at ด้วยนะ at ด้วยนะ <laughs> เริ่มวันนี้วันแรกถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอเค ป่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบด้านหน้าเวทีกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีมาถึงแล้วเดี๋ยวก็จะมีพิธีกร ด้านหน้าเวทีอีกท่านหนึ่งซึ่งคอย พาคุณผู้ชมสนุกสนานเต็มที่แล้วก็พิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวตามผมไปนะครับแป๊บหนึ่งผมหันกล้องหน้าก่อน <laughs> นี่นี่นี่อันนี้บรรยากาศบรรยากาศก่อนนะคุณผู้ชมนะบรรยากาศก่อนนะลงทะเบียนกันก่อนแล้วกันบริเวณนี้จุดนี้นะลงทะเบียนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มาเจอเจอกันเดี๋ยวสวมแมสก่อนนะ <laughs> ก่อนเข้างานก่อนเข้างานเดี๋ยวเขาจะไล่เราออกไปให้เราเข้างาน <laughs> อ่ะโอเคสวมแมสกันแล้วนะคุณผู้ชมมา ภาพอาจจะมืดนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าด้วยความที่เรานำเสนอแสงสีเสียงบริเวณด้านหน้าเวทีแค่นั้นเองนะครับนะนำเสนอแสงสีเสียงด้านหน้าเวทีอือ อ่ะ โอเคนะครับมามาอันนี้คือบรรยากาศสดๆด้านหน้าเวทีนะครับ สักครู่หนึ่งก็จะมีพิธีเปิดด้านหน้าเวทีนะครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะ คือ นี่ นะครับ ผมมาพาคุณผู้ชมมาอยู่ด้านหน้าเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับสักครู่หนึ่งก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ช่วงนี้ Facebook กรุณาปล่อยให้น้องๆผมเตือนด้วยแล้วกัน <laughs> ช่วงไลฟ์สดมีการไม่เตือนอีกนะผมยอมแล้ว Facebook จ๋า <laughs> อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเตรียมเตรียมการก่อนเตรียมการก่อนอ่าเติมน้ำแขกก่อนนะ นั่นแขกแขก ด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยว ผมพาชมด้านหน้าเวทีสักนิดหนึ่งก่อนที่จะมีพิธีการเริ่มนะครับ อย่าลืมนะครับมาร่วมงานก็ลงทะเบียนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับนี่ลงทะเบียนตรงนี้นะลงทะเบียนตรงนี้นะแล้วก็พิธีเปิดก็จะเริ่มณบัดนี้นะครับเดี๋ยวด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีพิธีเปิด วันนี้เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับท่านประธานในพิธีนะครับมาแล้วมาแล้วเนี่ย เนี่ยพิธีเปิดนะครับพิธีเปิด โอเคนะครับ <laughs> อันนี้พี่เอกนะฮะไม่รู้ <laughs> ยังไงของแกเนี่ยแกเป็นอะไรแกไม่รู้นะไม่เข้าใจอ่าพิธีเปิดเริ่มณบัดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็วันนี้เรานำเสนอแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ผมพยายามถอยหลังแล้วก็ไปหาจุดยืนที่เหมาะสมในการถ่ายทอดสดนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่งานพาณิชย์ชวนซื้อของดีถิ่นอีสานแอทบุรีรัมย์นะครับในวันนี้ครับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวในเบื้องต้นนะคะเราสองคนขออนุญาตค่ะนะคะกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะรวมไปถึงท่านประธานในพิธีนะคะลำดับแรกค่ะขออนุญาตต้อนรับนะคะไปยังท่านชัยวัฒน์จุนธิรักพงศ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่สละเวลามางานของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านที่สองนะครับท่านสุทธิศักดิ์พรหมบุตรครับพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ขอขอบพระคุณท่านค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเสียงปรบมือค่ะต้อนรับให้กับในท่านอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประสงค์พลสงฆ์ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับ ท่านที่สี่นะครับท่านขวัญใจพรานุสรณ์คลังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
และท่านถัดไปนะคะต้อนรับให้แก่ท่านรณพัฒน์สนแจ้งค่ะผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ท่านที่หกครับท่านจิราพรนิยมตรงผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ลำดับถัดไปขออนุญาตต้อนรับไปยังท่านธนาศักดิ์หลักเพชรนะคะหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
และก็ต่อเนื่องท่านที่แปดนะครับท่านณัชกิจศรีสุพรชัยประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ลำดับถัดไปขออนุญาตต้อนรับไปยังท่านบดินทร์เรืองสุขศรีวงศ์ค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
และท่านดารุณีโรจนสินวิไลกรรมการบริหารห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ครับ
ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีไปยังผู้แทนค่ะจากส่วนราชการทุกท่านและภาคเอกชนทุกท่านรวมไปถึงไปที่สื่อมวลชนทุกสำนักด้วยนะคะ
ครับอันดับงานของเราในวันนี้ครับก็แน่นอนนะครับนี่คือการรวบรวมของดีทั่วภาคอีสานของเราครับมาไว้ในงานนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าทุกท่านได้มีโอกาสเดินชมหรือยังครับนะไม่ได้ของอร่อยเลยนะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ
และแน่นอนนะคะในการจัดงานของเราครั้งนี้ค่ะกับงานพาณิชย์ชวนซื้อของดีถิ่นอีสานจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะดำเนินงานโดยพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแล้วก็เพิ่มช่องทางนะคะการตลาดการกระจายสินค้าให้กับเหล่าผู้ประกอบการทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์เองและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับสินค้าของดีของเด่นมากกว่า
ครับ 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 ต้องครับ
ห้าสิบ ร้านค้าค่ะ
นะก็ปีนี้ครับถือว่าเป็น ครับผมที่มีกิจกรรมแล้วก็มีอีเวนต์เริ่มทยอยจัดกันมาแล้วหลังจากสองปีที่ผ่านมาอัดอั้นเหลือเกินครับ
เออ
โอ้โหโดยเฉพาะอาชีพอย่างเราสองคน
เนาะแทะเลยค่ะฝาบ้าน
แพ้ฝาบ้านทานกันแล้วนะฮะแต่ว่าปีนี้ก็เริ่มคลี่คลายแต่ก็กาดอย่าตก
เออ ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะ
นะฮะ คือเราสองคนไม่ต้องห่วงครับผมทำงานทุกวันนะแย่จมูกทุกวันครับ
อ่ะ
โอ้
โอเคนะคะแน่นอนค่ะสำหรับการจัดงานของเราครั้งนี้นะคะจัดกันทั้งหมด ห้า วันด้วยกันค่ะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะบริเวณการจัดงานของเราค่ะณอีเวนต์ฮอลล์โซนอาคารใหม่ค่ะกับห้างสรรพสินค้าทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง
ถูกต้องครับและก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแน่นอนเราก็จะมีชุดการแสดงนะครับต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้นะครับซึ่งน้องๆพร้อมแล้วครับอยู่ทางด้านหลังเวที
ใช่แล้วค่ะต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยก็น่ารักกันมากๆแล้วก็ฝึกฝน
สวยเลย
การแสดงนะคะก็เรียกว่าเป็นการแสดงจากน้องๆค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมแล้วค่ะผู้เกียรติทุกท่านพร้อมนะคะฉันลาค่ะค่ะเสียงปรบมือนะคะให้กับชมการแสดงพิเศษนะคะกับของดีวิถีอีสานค่ะ
ครับ ครับ พร้อมแล้ว ครับปรบมือครับ